สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาเล่น minecraft ต่อจาก EP 2 เลย รอไป มา ปรับเป็น Survival ไป บอกไว้ก่อนนะว่าอันนี้ยังเป็นวันที่3อยู่นะเพราะต้องรอให้พระอาทิตย์ตกดินก่อนมันถึงจะเป็นวันที่4นะ ยังเป็นวันที่3อยู่ก็ แค่นอนหลับพรุ่งนี้ก็เป็นวันที่4แล้วใน minecraft รอไป นอนได้ยัง มันต้องรอให้โพเพก่อนนะมันถึงจะนอนได้นะใน minecraft มันต้องรอให้โพเพก่อนนะ นอน นี่ไงน่าจะนอนได้ นอนได้สักที พอกว่าจะนอนได้ เฮ้บ ปิดประตู วิ่งเล่น <coughs> อู้ ว่ายน้ำชิวๆ มันมีอะไรให้ทำน้อยมากเลยอะ ชึบชึบ วัวสามเราสามารถใช้ปลาฆ่าวัวได้ เนื้อไปด้วย เนื้อ อร่อย ไปดีกว่า ตู้ปลาสวยๆงามๆ หมูชวชาชุ โอเค เยี่ยม ทุกคนลองมองคลิปเปอร์มุมนี้ดิมันเหมือนอะไรสักอย่างอะ เดินเล่นไปชิวๆ ตกปลา ได้ปลาไม่มาสักที เส้นใหญ่ แม่งตกตั้งนาน ต้องมาล่าหากินเองสุดท้ายก็ต้องมาล่าไก่กิน คลิปเปอร์หน้าหลอนสุดเลยในตอนกลางคืนอ่ะคลิปเปอร์หน้าโคตรหลอนเลยในตอนกลางคืนอ่ะโคตรอ่ะ ตามันเรืองแสงอ่ะ เฮ้อ เป็น emerald ซึ่งขุดได้ยากมากๆเลย มันมีไอ้พ่อค้าคนเนี้ย พ่อค้าเสื้อเขียวอ่ะดูซิว่ามันจะขายอะไร จะขายอะไรวะ ทุกคนเห็นใช่ไหมมรกต แต่ของแม่งเกลือ เกลือ เอาเชือกมาจะถูน้ำลายเหรอ ให้โดนดิ ไว้ไม่โดนโดน แล้วเธอถุยกันเอง โง่ มันถุยกันเองจนมาตายอ่ะ จะรอเฝ้าดูเลยไกลๆมันจะต้องถุยน้ำลายกันไปกันมาจนกว่าอีกฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันจะตายอ่ะ YouTube มันถุยกันหน้า คือ มันถุยกันมากันไปกันมาอยู่นั่นแหละไอมาตรงนั้นเนี่ย เรามีเกม Survival Craft อะคือถ้าใครอยากดูก็ กดได้ คือถ้าเกิดว่าใครเห็นหุ่นยนต์ตัวนี้คุณคนก็จะรู้นะว่าทำไมมันถึงหน้าตาเป็นแบบนี้เนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็เท่นะ มาดูชมการ แบบนี้ยังเร็วกว่าเลย ใช้ดาบยังเร็วกว่าเลยอ่ะ คือแล้วของแต่อย่างนี่บางทีมันก็ไม่รู้นะว่าจะเอาสร้างเพื่ออะไรก็ไม่รู้อะของบางอย่างอะ อย่างเช่นธงชาติไทยกับไอ้ YouTube แล้วก็เนี่ยแล้วก็ไอ้เนี่ย ไอ้นั้นไอ้เนี่ยมีความหมายก็คืออยากตกแต่งแต่ตู้ปลามันใช้งานได้ แต่ของที่เหลือมันใช้งานอะไรไม่ได้เลยนอกจากไอ้บ้านหลังเนี้ย ไอ้บ้านเนี่ยมันใช้งานได้เพราะมันนอนมันเอาไว้นอน ไอ้ตู้ปลาก็ คือถ้าเกิดว่า มันก็ไม่ได้มีประโยชน์นะแต่มันก็เป็นอาหารอะ คือถ้าอาหารหมดก็หาอาหารตู้ปลาก็ได้ ยังไม่มืดดิ ฆ่าดีไหมฆ่าดีกว่า ขนแกะ2 อัน จริงๆมันขี่ได้นะ ถ้าเราขี่ม้าม้ามันจะ พยศเหรอ ไม่ฆ่าหรอกเว้ย ถ้าตีเฉยๆแต่อันเนี่ยต้องฆ่า ไอหมูเนี่ยต้องโดน หมู ใช้ไก่ใช้เนื้อไก่ในการฆ่าหมูสุดยอด มาจัดของก่อนของที่ไม่มีประโยชน์อะไรเลย ขนนก เอามาทำเพื่อ ฮ่า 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 ฮ่าฮ่า วันที่4นะวันที่4ทีเดียวตาย มันจึงยาวนานได้เกินแนววันที่4เนี่ย วงกลมกลมยาวๆสุดยอด โอเค เปิดกระตู ไหนดูดิ คราฟระยะไกลมันมีของอะไรบ้างที่เราสามารถคราฟได้ไม่มี อินคริสตัลมันต้องใช้กระจก โอเคหาง่ายอยู่แต่ แล้วจะเอาไปทำเพื่ออะไร เตอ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  เผื่อใครไม่รู้ใน minecraft มันวิ่งได้นะมันวิ่งได้ ว้ายหนู
มันวิ่งได้ไง ก็เผื่ออะไรมันวิ่งได้ก็หนูบอก มันก็วิ่งได้ให้หนูดูเลยอะ
เออ เอาของมา
พ่อมาแล้วเหรอพ่อไปแล้วเหรอ
เออใช่ครับ แม่ โอเค เออตอนนี้เหมือนน่าจะสัก เย็นนะมั้งใน minecraft เอ้ย เอ้ยสมพงษ์ Enderman สมพงษ์ Enderman โคตรน่ากลัวเลยวะ รอไปก่อน ไม่ใช่มัน warp เข้ามาในบ้านนะ ถ้า warp เข้ามาในบ้านนี่จะน่ากลัวล้านร้อยล้าน325,500%นอนได้ยัง คิดว่าวัวเลยเออนอนได้ โอเควันที่5แล้ว วันที่5เอ้าสมพงษ์หาย กับ มองหน้า มาดิมาดิ อย่าไปจะหนีไปหนีมาดิวะ เออ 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 จะตายตาย ไปเอาของวิ่ง วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเก็บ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  เก็บของเก็บโอ้โหของโคตรเยอะเลย ของตัวเองเยอะ โอเคเหมือนว่าใกล้จะจบคลิปเต็มทีแล้ว มาดูตู้ปลาสวยๆมา ดูตู้ปลา แป๊บหนึ่งนะฮึบ ชึบ Armor Stand โอเค เออตอนนี้มันมาระบำดาบเหมือนเดิมแล้วแต่แค่ไม่มีเสื้อ โอ้จะจบคลิปแล้วไปจบคลิปในบ้านเหมือนเดิม วิ่ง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 กระโดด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  ไม่มีใครเข้าบ้านโอเค ปิดประตูจัดของก่อนไป จัดของเป็นการจัดของที่ทุเรศมาก มันเหมือนไม่ได้จัดของอ่ะ มันวางของอ่ะ โอเค มีดาบ netherite 1อัน โอเค จบคลิปเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายแป๊บหนึ่ง Creative Mode บ๊ายบาย